สวัสดีช่วงเช้าๆบรรยากาศสดชื่นนะครับสำหรับวันนี้ ตรงกับ วันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับ วันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วง สวยๆครับ ใหม่ๆนะครับ เข้ามา สองพ่วงนะครับ ที่บริษัทเรานะครับผม สำหรับ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นของนาซานะครับ วันนี้ก็มีผานพรวนนะครับ ผานพรวนมา2โหลนะครับ หนึ่งสองสามสี่ สองโหล แล้วก็โรตารี่อีก20กว่าตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับผมสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับผม สินค้าคุณภาพครับจากบริษัท นาซานะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผมในราคาย่อมเยานะครับ เป็นของใหม่ไม่ว่าจะเป็นผานพรวนโรตารี่อุปกรณ์หางตัดหญ้านะครับ มีให้บริการนะครับผมที่ร้าน TS Tractor การเกษตรยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองไฮนะครับตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับผม ห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ สนใจติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ ที่เบอร์ 0803839789 ครับ ยินดีรับสายทุกท่านนะครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนใจนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ายอดสั่งจอง ผาน ตอนนี้ผานพวนนี้ยอดสั่งจองอยู่ที่3ตัวแล้วครับ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับ แล้วโรตารี่2ตัวนะครับโรตารี่เมตร60กับเมตร80อย่างละตัวนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับออเดอร์ ที่ by order มานะครับ ทั้งที่สินค้ายังมาไม่ถึงบริษัทนะครับผมตอนนี้สินค้ามาถึงเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะทยอยจัดส่งให้ นะครับตามคิวนะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ ยังไงก็ต้องขอ ฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับ ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่า พื้นที่จังหวัดไหนก็ได้ครับ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็โทรสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 0803839789 นะครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับผม ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับผม